เจอตัวตึงเรื่องถังเก็บน้ำดูสิดูดอเชี่ยวชาญด้านการจัดการเรื่องน้ำขนกองทัพมาให้ตะลึงทั้งตึงทั้งใหญ่เพียบเลย
อะไรเนี่ย
ถังเก็บน้ำมีปั๊มน้ำอยู่ด้านบนถังด้วย เขาล้ำขนาดนี้แล้วหรอ อย่างนี้ก็ประหยัดพื้นที่ตั้งภายในบ้านขึ้นอีกนะสิ รูปทรงก็ดูเก๋ไก่สไลเดอร์ไปเลยจ้าสำหรับใครนะจ๊ะที่เป็นสายรักสุขภาพถังเก็บน้ำที่ยับยั้งโคโรนาไวรัสกำจัดเลียและจุลินทรีย์ได้อีกด้วยนะ โอ้ยสะอาดมั่นใจปลอดภัยสุดๆไปเลยแน่ๆใครอยากได้แบบแข็งอึดทนนะเขาขนมาให้ตะลึงกันเพียบเลยนะ ใครชอบแต่งสวนแต่งบ้านลวดลายดอกไม้ธรรมชาติเขาก็มีให้เลือกอย่างจุใจจุใจกันเลยทีเดียว แต่ถ้าใครไม่อยากเจอคนหัวงูเอ้ยงูโผล่โถส้วมแล้วล่ะก็เขาก็มีถังบำบัดน้ำเสียที่สามารถป้องกันงูได้ด้วยนะจ๊ะลิขสิทธิ์ของดอสเท่านั้นด้วยนะ
โอ๊ย
เลิศมากจ้าแต่งตัวตึงเรื่องเก็บน้ำต้องยกให้ดอสเขาไปเลยละรีบแชร์รีบลุกรีบปลุกแฟน
จ้า
เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะ วันที่ 23 ตุลาคมนี้ทำโปรโมชั่นให้ตะลึงตะลึงในงานแน่ไม่อยากพลาดการอัปเดตงานกิจกรรมดีๆก่อนติดตาม
ไม่นอน
DOS Life แบรนด์ไว้ได้เลยจ้า